สวัสดีครับ มองโลกมองไทย by ธีระภัทร์วันนี้นะครับ มีคลิปวิดีโอที่เชื่อว่าหลายๆท่านคงเห็นมาแล้วบ้าง เพียงแต่ว่าเป็นคลิปที่เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันได้เป็นอย่างดี และเป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะสำนึกอยู่ไว้ตลอดว่าโลกเราเมื่อมันเปลี่ยนไปเนี่ยเราควรจะทำอย่างไร เชิญชมไปพร้อมกันเลยครับ ในสังคมปัจจุบันนะครับ คือสังคมของการเอื้อเฟื้อ คือสังคมของการแบ่งปันนะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่เอื้อเฟื้อหรือไม่แบ่งปันนะครับ ก็จะเหมือนกับช่วงต้นของคลิปอะครับ ก็จะมีการโต้แย้งถกเถียง เอ่อ ล่าชิงกันอะไรมากมายวุ่นวายนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนมุมมองตรงโอกาสของเราครับ เอื้อเฟื้อให้กับคนข้างเคียง คนรอบนอกออกไปมันจะเกิดการแบ่งปันที่ดี เกิดโอกาส เกิดการเพิ่มพูนทางด้านทรัพยากร เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะไม่หิวโอกาส ไม่หิวหายอะไรทั้งสิ้น ทุกคนก็จะมีความสุขและอยู่ด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ อย่างที่หลายๆคนต้องการนะครับ ลองดูนะครับ จากสิ่งที่เราเองมีอยู่ นอกจากจะเก็บเอาไว้ เอ่อ เป็นทรัพย์สินส่วนตัว เราสามารถที่จะเอาอะไรมาแบ่งปันให้กับคนข้างเคียงได้บ้าง ลองเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนวิธีการดูนะครับ แล้วท่านจะทราบได้เลยว่า ท่านจะมีทรัพย์สินหรือมีความสุขในชีวิตมากขึ้น จากผมนะครับ ธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ